เปิดประวัติหมอสุนิล ทันตแพทย์พันล้าน หลังลูกชายเจอแท็กซี่ภูเก็ตรีดเงิน จากกรณีเควิน เควินพล ลูกชายของหมอสุนิล ทันตแพทย์มหาเศรษฐีพันล้าน ได้โพสต์เล่าเรื่องราว หลังเจอแท็กซี่ภูเก็ตขูดเรียกเงินค่าโดยสารกว่า หกร้อย บาท แต่ตนไม่ยอมจ่ายจนกลายเป็นดราม่าใหญ่โต สำหรับดร.สุนิลพล หรือหมอสุนิลเป็นทันตแพทย์เจ้าของ ดร.สุนิลอินเตอร์เนชั่นแนล เดนทัลคลินิก ผู้โด่งดังในแอป TikTok ที่มีคำพูดติดปากว่าโย เป็นมหาเศรษฐีพันล้านที่ชอบปาร์ตี้กับภรรยาและลูก อีกทั้งยังแต่งตัวด้วยชุดแบรนด์เนมสุดหรูหราทั้งตัว นอกจากนี้ยังพูดได้ถึง ห้า ภาษาคือ ไทย อังกฤษ อินเดีย อาหรับ จีน และมีคฤหาสน์ หนึ่งพัน ตารางวา ที่ซื้อเฉพาะที่ดินมาเมื่อ สิบสาม ปีก่อน ในราคา ยี่สิบห้า ล้านบาทมาแล้ว ด้านชีวิตครอบครัวนั้นหมอสุนิลเจอภรรยาครั้งแรกที่ประเทศอินเดียตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ขอแต่งงานแต่พ่อแม่เขาไม่ยอม ก็เลยพาบินหนีมาไทยเลย มีลูกด้วยกันสองคนคือ เคที่และเควินพล ครั้งหนึ่งเคยจัดปาร์ตี้หมดแชมเปญไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ขวด รวมราคา สามล้านหกแสน บาทเลยทีเดียว ทั้งนี้สำหรับคำถามที่หลายคนมองว่า รวยแล้วทำไมไม่เอาเงินไปบริจาค ทางด้านหมอสุนิลก็บอกว่าบริจาคเงินไปมหาศาลแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ